สวัสดีครับ มาพบกับเชฟแดง in USA นะครับ เมนูวันนี้นะครับ ปลากะพงทอดน้ำปลาครับ เมนูนี้ก็ทำง่ายๆนะครับ ไม่ยากครับ ทานเป็นกับแกล้มก็ได้ หรือว่าจะเป็นกับข้าวก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ ปลากะพงนะครับ หลังจากที่เราขอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใช้มีดคมๆนั่นนะครับ ผ่าหลังเพื่อเลาะเอาก้างออกทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเลาะก้างออกแล้วนะครับ เราก็จะได้เนื้อปลากะพงหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ซับน้ำบนตัวปลาทั้งสองด้านออกให้แห้งเลยนะครับ แล้วเราจะนำไปทอดกันครับ เราจะทอดด้วยไฟกลางนะครับ ประมาณ สิบ นาทีนะครับ แล้วเราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งก็อีกประมาณสัก เจ็ดแปด นาที หรือจนกว่าจะสุกนะครับ แล้วในระหว่างที่เราทอดปลาอยู่นะครับ เราจะมาทำน้ำปลาเตรียมราดนะครับ เราจะใช้น้ำปลานะครับ สองช้อนโต๊ะครับ น้ำเปล่านะครับ สามช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วเราก็จะเคี่ยวทุกอย่างให้ละลายดีนะครับ เคี่ยวจนเขาเดือดและเริ่ม เอ่อ เหนียวหนืดเล็กน้อยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำยำกันนะครับ น้ำปลาครับ น้ำมะนาว น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผงชูรสนะครับ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีนะครับ แล้วเราก็จะใส่พริกขี้หนูนะครับ พริกขี้หนูในความเผ็ดตามชอบเลยนะครับ แล้วก็หอมแดงซอยครับ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แล้วก็มะม่วงเปรี้ยวนะครับ อันนี้ก็สับเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะโรยด้วย เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ อันนี้ก็ตามชอบได้เลยนะครับ ในส่วนของปลานะครับ ตอนนี้เราก็สุกได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะนำปลาขึ้นมา จัดลงจานได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะนำน้ำปลาที่เราเคี่ยวไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ลงมาราดบนตัวปลาของเราให้ทั่วเลย นะครับ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงของเรานะครับ นั่นก็คือ น้ำยำนะครับ ที่มีรสชาติเปรี้ยวนะครับ ด้วยมะม่วงแล้วก็น้ำมะนาว แล้วก็มีความเผ็ด นะครับ อันนี้ก็โรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์อีกหน่อยหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลากะพงทอดน้ำปลาของเรานะครับ หน้าตาน่าทานมากนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ